นี่ หน้าตาขนม ถ้ามาจันทบุรีต้องมานะคะ สวัสดีค่ะ Porwow Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์จังหวัดจันทบุรี ทุกคนเรามากินร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเจ๊อีทนี่
อืม
มีบะหมี่ของเธอเส้นเลย
ทีนี้เราอยู่ร้านเจอีทริมน้ำ
เธอเส้นอะไรเส้นบะหมี่เหรอ
อันนี้คือ ก๋วยเตี๋ยวรวมเจ้าสมุทร
ขนมเส้นเล็ก
แล้วก็นี่คนนี้กินก๋วยเตี๋ยวกั้ง
แต่คนอื่นกินเหมือนกันหมดเลย
ใช่
รวมเหรอ
เน่
ไม่เป็นไรฉันก็แย่งคนอื่นกิน
เอ้าแย่งคนอื่นกิน นี่ก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งเป็นหมี่หยกหมี่หยก เอ้าทำถั่วงอกหล่น อันนี้เป็นกั้งงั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 ง นี่เป็นก้ามปู มีกุ้ง
ก็ไม่แพงนะหมายถึงว่าถ้าแบบว่า
จิ้งดิงดิงอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โหขนาดแค่นี้ก็
เออเป็นยังไง
อะไรนะคะ
<laughs> เป็นยังไงคะกั้งครั้งแรก
แน่นกว่ากุ้ง คล้ายๆกุ้งแต่ไม่ใช่กุ้ง
ใช่สิมันเป็นกั้งเธอ
<laughs> นี่พามากินขนม
สอง
ขนมอันเนี้ย <laughs> ขนมอันเนี้ย
สวัสดีครับ ครับผม
นี่ มันเป็นอย่างนี้ อันนี้นี่ หน้าตาขนม ให้คนทดสอบกินคนแรกคือคุณดิว
แล้วกิน ขนมกล้วยลิงนะคะ
คนทดสอบกินคนแรก
เป็นยังไงอ่ะ
สรุปเขมือบหมดกล่อง
เฮ้ยไฟฟ้า เป็นยังไงเธอ
เดี๋ยวเอาอีกกล่องอร่อยอร่อย
เอ้าไปซื้ออีกกล่องเฉย
เอามาสิตังค์อ่ะ
กินบ้าง
ขโมยหน่อย
อ่ะอ่ะ
กล้วยลิงมีสีม่วงเหรอ
เอิ่มไม่เคยเห็นเหมือนกันอ่ะ
ยี่สิบบาทเหรออะไรยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ
ต่อไปก็เป็นน้องตาลละ ดู react แต่ละคน เอาน้องตาล
ใส่รีเทนเนอร์แล้ว
อันฉัน
ต้องเป็นน้องปอแทน มันก็
ระวังรถนะ
เหมือนขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
ขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันคือแป้ง
เออใช่มันคือ
แป้งต้ม
แป้ง
อร่อยนะฉัน
มันเหมือนขนม
เนี่ย
ว่าเอ๊ะ
อะไรสักอย่าง
มีมีคนมีคนซื้อเพิ่ม
อร่อย
มันเหมือนขนมอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อรู้แล้วทำไมมันเหมือนจริง
จริงเหรอ
เราต้องไปโบสถ์กันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปโบสถ์กันต่อ นี่เราจะเดินข้ามไปที่โบสถ์ โบสถ์ โบสถ์เดี๋ยวไปอ่านหน้างานกันโบสถ์
โบสถ์ ทีนี้บ้าบิ่นด้วย
นี่ถ้ามาจันทบุรีต้องมานะคะ นี่น้องคนนั้น
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
สองกี่ขวดสองใช่ไหม
เอาเอาขวดเอาขวดหนึ่งเลยเอาขวดด้วยคน
จ้ายี่สิบจ้า จ้า
นี่น้ำมะปี๊ด
จ้า
นี่ค่ะ
จ้า
นี่น้ำมะปี๊ด
จ้า
ของดีเมืองจันทร์
อร่อย
อะไรนะน้ำมะปี๊ดน้ำมะปี๊ด
อร่อย ส้มมะ
เหมือน
ปูดูหน้าดิ
อร่อย
เหมือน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 ก็ใส่เกลือด้วย
เงือแต่เงือแตน หาคนเปิดให้
วันไหนอ่ะ
อ้าวหาคนเปิดให้แต่ว่าไปยืนถ่ายรูปอยู่เฉยเลย
ถ่ายรูป
มาปี๊ดมาปาด
ได้แล้ว
เหงื่อแตกมาก นี่ หืม
อร่อย
เปรี้ยวอ่ะ ถ้าคนกินเปรี้ยวก็คงจะชอบกินเลยอ่ะ
อร่อย หน้าแดงหน้าดำไปเลยอ่ะ
อร่อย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 น้องตาลอร่อยอร่อยอร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
นี่
กินกินตรงนี้แหละ
ใช่ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นดี
ทำไมหน้าดำจัง
มาปีด
หน้าดำไปแล้วอ่ะ
มาปีด ปีดเลยปะ โมโหเลยปะ ปีดเลย
อ่ะ เปรี้ยว อ๋อว่ามีเกล็ดน้ำแข็งข้างในด้วย
ใช่ หนุ่มสาวสองคนนั้นเขายืนรออะไรเหรอ
รอแกนั่นแหละร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วทำไมไม่เข้าใจล่ะ
เออแล้วทำไมไม่เข้าไปล่ะชื่อร้านว่าเติม เติมเติมเติม เติมจุ๊บ
กินอะไร
เออข้างใน ข้างในคาเฟ่ มีที่นั่งริมน้ำด้วย มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
หมู่บ้านอาจารย์
<laughs> เนี่ยเราจะมาคาเฟ่อันนี้ต่อ ไปกันเลย นำเลย นำเข้าไป
ตรงนี้แหละ
เกือบเดินทะลุกระจกเข้าไปแล้วนะ ว้าว สวยจัง <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะออกจากตลาดแล้วก็ไปที่พักกัน อืม แล้วไปเจอกันที่ที่พักนะ ตอนนี้เราอยู่ที่พักนะคะ สะพานแพ นี่ห้องน้ำ นี่
แล้วไปขึ้นเบนซ์ส่วนตัว
<laughs> ไปเอาสัมภาระมาใส่รถ รถเบนซ์ส่วนตัว เดินตามหลัง นี่คือทางเดินไปที่พักของเรา บนทางเดินที่ฉันมองไป มาแล้วเหรอ
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
แกยังไม่เลิกอีกเหรอนาง จี พี เอส โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ไป
นี่เรากำลังเข้าที่พักนี่
โอ้นั่นไงเขายกของให้เราแล้ว
เราอยู่ด้วยกันเหรอหรือเราอยู่คนเดียว
ปั๊บ ปั๊บ เราอยู่ด้วยกันค่ะ
แล้วกด
ทำไมไม่ไปที่ข้างนอก
อ้าวไม่ถูก
ขอบคุณนะคะ
เราเอาร่มคืนเขาเลยไหมอ่ะ
ครับโอเค
ขอบคุณค่ะ มันจะมีอยู่คนนึงเนี่ย ที่ว่าที่นอนตัวเองก็มีแต่ว่าเลยมาที่นอนคนอื่น <laughs> อันนี้เรากำลังจะไปทานบุฟเฟ่กัน บุฟเฟ่รวมอยู่ในค่าห้อง คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่นะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลา ปลาหมึกย่าง หอยนางรม
ปวด
กุ้งแช่น้ำปลา ต้มยำ
ไม่ได้ละไม่ทันละ
นี่คุณปูคุณกุ้ง อันนี้คุณปูกับคุณดิว แล้วก็นี่ น้องตาล
คุณปูกับคุณกุ้ง
เติมได้ไม่อั้นเลยทุกอย่าง อยากกินอะไรก็เติมได้ไม่อั้นเลยถึงสามทุ่ม อุ้ยทำเลย <laughs> เช้าที่สดใสเป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสาม เรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากัน นี่คือที่มากินอาหารเช้าเนี่ย มีขนมปัง มีกาแฟ โอวัลติน ข้าวผัด มีไข่เหรอ ไข่ต้มเหรอ ไข่ลวก ไข่ต้ม มีสลัด แล้วก็นี่ นี่คือเส้นจันทร์
เส้นจันทร์ เส้นจันทร์ผัดกุ้ง
อันนี้คนนี้ตื่นหรือยัง
แล้วก็มีข้าวต้มด้วย
ดูดูดูคนนี้เขากินมะเขือเทศดู โอ้โห
ยิ้มหน่อยรูปหน่อยสิกินแล้ว
แล้วก็เนี่ย มีข้าวต้ม อันนี้ให้เรา เราเป็นคนสั่ง
อืม
นี่เรามาคาเฟ่คามิคามิคาเฟ่นะคะ คนเยอะมากเลย แต่ว่าคนเยอะ นี่ บิงชู บิงซู กาแฟมะปี๊ดอ่ะ ครบ เราสั่งเป็นบิงซูมะม่วงแต่เออละลายแล้วนะคะ นี่บิงซูสตรอเบอรี่ ชาเขียว คาราเมลมัคคิอาโต้ อันนี้อะไร สตรอเบอรี่สมูทตี้
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต กาแฟต้มมะปี๊ด
กาแฟมาปี
ใช่ไหม
สตรอเบอรี่สมูทตี้โย
กาแฟมะปี๊ดแต่หน้าเขาไม่ปี๊ดเลยอะ
ก็มาปีด
ไม่
มาปีด
ไม่ปี๊ดเลย
มาปีด
ปี๊ดไหม
มาปีด
ปี๊ดไหม
มาปีด
เราก็จะกินกันแล้วนะคะ ก่อนที่มันจะกลายเป็นน้ำหมด นี่ ปราสาทของน้องสองคนนี้เขาล่มสลายไปแล้วค่ะรู้สึกกินปากแล้วอีกแล้ว ส่วนนี่ของเรา เพียงแค่ครึ่งเท่านั้นล่ะ เรามาสวนดอกไม้กันเดี๋ยวมาแลกบัตรก่อนตรงนี้ จุดแลกบัตร เรา มาทันใช่ไหมเนี่ย
เราต้องติดบัตรไหม
ครับผม
ต้องติ๊กเหรอ ไป เย้ ในที่สุดฉันก็ไปโดนน้องตาลด่า <laughs> นี่ทางที่เราจะเดินไป สวนดอกไม้ ลมลื่น ลมเย็น ทุกคนสวนดอกไม้มันปิดสี่โมง และตอนนี้ก็คือ นี่ สี่โมง นี่เรามาที่นี่ อาคารนิทัศน์ พันพฤกษา ว้าว เรายังมาทัน โอ้ โอ้โห คนเยอะมาก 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 นี่เราอยู่ที่สวนดอกไม้ มาทัน เขาพาเธอมาทัน ปิดสี่โมง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปิด <laughs> แล้วก็คนเยอะด้วย คนเยอะมาก ไป นี่ไม่มีคนแล้ว เพราะว่า เพราะว่าอะไร
เพราะว่าปิดแล้ว
ใช่ เราต้องรีบไปแล้ว
มายิ้มค่ะ ยิ้มเห็นบ้านเธอ
นี่
บ้านเธอ
มีคนแกล้งเราอีกแล้ว
ยิ้มเห็นบ้านเธอ
อะไรอ่ะ ฉันทำอะไรตลก
ดูรูปเต็มสิคะ นี่
เป็นยังไงมัน
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมองกล้องไหนเว้ยมันมีสองกล้องเว้ยฉันก็เลยมองระหว่างกลางไปเลย
<laughs> ไหนยิ้มเป็นฟัน ไม่มีใครยิ้มเป็นฟัน นี่เรากำลังจะกลับแล้ว เพราะว่าเขาจะปิดแล้ว เราจะเข้าที่พักกันต่อที่ บางแสนนะคะ นี่เรามาถึงโรงแรมกันแล้ว ที่อึ๊บที่บางแสน โอเค โอเค น่ารักมากเลย
เช็คอินค่ะ
น่ารักมาก จะมาแวะเวียนที่ห้องน้องเขานะคะ แทนแทนแทน ห้องน้องเขาค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรเหรอคะทำไมมันหลุด
อะไรวะ
อันนี้เรียกว่า shot feel ค่ะ
โอเคเอาเป็นว่ามัน ไอ้นี่ก็พอ
เอาเป็นว่ามันสำเร็จนะคะ ทุกคนก็ดีใจแล้วก็กอดกันอย่างมีความสุขค่ะ
ดีใจไหมเธอ
ดีใจ
น่ารักไหมเธอ
น่ารักก็ได้ น่ารัก
นี่ ห้องพักของเราอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ ไม่มีลิฟต์เราเดินมา นี่ มีหน้าต่างด้วยเหรอ แทนแทนหู เราเรียกโบมารับ ไปตลาดปลาบางแสนเพราะว่าพี่เกียจขับรถไป แล้วรถเราเขามาหรือยังนี่
power bank ไว้ด้วยปะ
นั่นหรือเปล่า คันนั้นหรือเปล่า
อุ๊ยโบ๊ะ โบ๊ะคืออะไรวะ
นี่มา โอ้
โบกมือเร็วฝาก power bank โอ้โบ
โบกมือเร็ว แปดแปดสี่เก้า
ฝาก power bank เขาไว้
มาแล้วนี
ทำไมหนักเหรอ
่ ไปเลยขึ้นรถได้ ของจริง
นี่อยู่นี่
นี่ เรากำลังจะไปตลาดปลากัน นี่เราถึงแล้ว นั่งรถซิ่งมาด้วย <laughs> เรานั่งรถซิ่งมาด้วยนะคะ <laughs> ไปไป นี่เรามากิน
โอ้อย่าเบื่อ
ไส้กรอกอีสานที่บางแสน
เร็วเร็วเร็ว
<laughs> เรามากินไส้กรอกอีสานที่บางแสน <laughs> นี่เราก็ มาสั่ง น้องหมึกเราดูจิ โอ้โห เย่ เย่ นี่เรามาสั่งเกี๊ยวซ่า ว้าว เย่ นี่ขอบคุณค่ะ
ต้องจิ้มอะไร
ดูเรา สั่งกันมานี่มีซาซิมิ
โชยุ
ได้ลองแล้วซาซิมิ
มันจะมีน้ำแตกออก
ไหนดูคนลองกินตาปลานะคะ
ตาปลาหมึก
ตาปลาหมึกค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าหมึกมันเป็นปลาเหรอ
ตาหมึกค่ะ ดื้อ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 แปด หน้าตาแบบปลาแรมปลาแรมนิดหนึ่ง
มันมีน้ำตาออกมา
มันร้องไห้เพราะว่าเธอกินมัน อันนี้
กินแตงกวา
ไม่ มากินนี่ไส้กรอกอีสาน มาบางแสนกินไส้กรอกอีสานค่ะ
มันไม่ได้มีรสชาติอะไรมันก็จิ้ม เนี่ยน้องตาลจะมากินหมึกซาซิมิครั้งแรก
ซีฟู้ด
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่ากินได้เห็นไหม พอกินเป็นแล้วก็จะเปลือง
<laughs>
ได้แล้วหนึ่งอัน
นี่เขากินไอติมทอด อมมันจะแตกสลายแล้วนะ
ว้า
ไม่ได้ไม่ได้หยิบมากินละ
ว้าแย่จังเลย
ไอติมเบิร์น
กินสิ <laughs> แตกออกมาเป็นเสียง <laughs> โอ้โห แบบนี้คือเขาไม่เย็นปากใช่ไหม ดู <laughs> คนข้างๆงงครับ ทุกคนงงครับ คนนี้งงครับ <laughs> เขาอมเข้าไป
ฉันเสียวฟันตายแล้ว
<laughs>
คุณปอนมสดได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ เป็นอะไรอันนี้ มิโซะมิโซะแต่ของน้องตาล
ของเราเป็นทงคัตสึ
ลองกิน โหมันหก อร่อย นี่ อันนี้อะไร
มันคือทงคัตสึ
นี่ดูซิ
มีไข่ดาวด้วย
ใช่ มีเส้นหมี่
นี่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 ให้ดูสิ
ราเมงนะราเมงอันนี้
ไม่ได้ นี่ เห็นไหมอ่ะ
เห็นสิ
มันโดนอันนี้บัง
เห็น ย่ากินเลย อร่อยด้วย ชิมแล้วเมื่อกี้ อร่อยไหม
มันเป็นเส้นอ่ะ มันก็คือเส้นแป้ง
เออ
เรา
มีไข่ดาวด้วยนะ นี่ไข่ดาว มีฟู อันนี้น้องเขาซื้อเป็น ไอติมไข่แข็งมา ดูไข่สิ ไข่แดงย้ายใหญ่
ไข่แดงจริงพร้อมเจาะหรือยัง
ไข่แดงของจริง
เราเจาะเลยนะ
จ่อเลย
มาเลย
โอ้ ปังโอ
ไข่ดิ้บทานได้ค่ะ
ไข่เยิ้ม
รู้ได้ไงว่าไก่ดิบทานได้
ไข่เยิ้มงับ
อืม
อ้าว อันนี้เพื่อนสาวของเรานี่คะ <laughs>
เขาเขียนแบบไว้
นี่คอยดูนะ ดิวตักหมดไปครึ่งแก้ว
อืม
<laughs> คนเรากำลังจะออกจากที่พักนะ นี่ เราพักที่นี่ Memory Hotel เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อแล้วก็
กินข้าวใช่ไหม
ตามมาดูกันนะ เรากำลังจะไป กินข้าวเช้ากัน ที่ร้าน
ครัวเจ๊น้อง
ใช่ แต่ตอนนี้คือแดดร้อนมากเป็น
ข้าวเช้าตอน
ข้าวเช้าตอนเที่ยง
หมึกผัดซอสดำ
ไอ้ที่ ไอ้ที่
Mission fail
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่มันพ่นพ่นพ่นซอสไอ้พ่นหมึกเหรอ
ครัวเจ๊น้องคนเยอะมาก อู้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 เรามาช้าเกินไปเราต้อง
ไม่มัน หมึกผัดอ่ะ
แผนสำรองไปหาอะไรอย่างอื่นกินแทน ร้อนสุดๆเลย
ประกาศ ที่ดินบริเวณนี้เป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลห้าม
แต่ละคน แต่ละคน เราเปลี่ยนแผนมาที่นี่ โกทิกติ่มซำ โกทิกติ่มซำ แตนแตนแตน อืมโอเค โอ้ เราได้ทาไม่ได้ทาเราได้เทชาล้นไปแล้วแต่มาดูคนนี้เท โอ้โห
ไม่ร้อนค่ะแต่ว่า
แต่ว่า <laughs> นี่อย่างแรกที่เราสั่งมันมาแล้วไข่ลวก นี่มาเสิร์ฟแล้ว เหมือนเดิมเลย สี่คนเต็มโต๊ะเนี่ย ไม่เกินจริง ของเธอหมดยัง หมดแล้วเหรอ
แต่บ๊วย
นี่ เดี๋ยวเราก็ จะกินกันแล้ว คือไม่มีที่วางอะไรอีกต่อไปแล้ว ถ่ายกันใหญ่เลย อืม เดี๋ยววันนี้เขาก็กำลังจะถ่าย <laughs> นี่น้องเขาจะกินไข่ อู้อ้าอู้ แงม <laughs> เราจะข้ามตอนกินไปนะคะ ไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์ เออ หมายถึงว่า ไม่มีที่พอให้โทรศัพท์มันวางได้เลย
น้ำส้มน้อยจริง
กินหมดแบบราบคาบ ไม่มีเหลือ เออ นี่เรามาคาเฟ่ ชื่อว่า Way Coffee นะคะ โอ้ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แตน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 
มีคาราเมลมัคคิอาโต้ด้วย
อยากกินสดชื่นอ่ะ มีชาพีชปะ
เอาอะไรนะ black orange เอา กาแฟส้มหนึ่ง
นี่ ชาพีชน้ำผึ้ง อันนี้เลมอนพีชโซดา เรามานวดเพื่อสุขภาพกันนะ
ไปนวดน้ำมันร้อน
เหนื่อยและเมื่อยมาก
ไม่เคย
มานวดกัน ในทริปเรามีการมานวดด้วยนะคะ คลายเส้นค่ะ ขับรถเหนื่อย นี่เรามาอีกคาเฟ่ชื่อ อายตนะ โอ้ ดีจัง
อายะตะนะ
อายตนะ
อายะ
อายตนะ
ว่าเอา เรื่องอะไร
อุ๊ย น่ารักจัง โอ้ตาย มะม่วงน้องตาลมะม่วง อันนี้
เอาว่าพีพายนะคะ
เอาอะไรนะคะ โอ้โห ว้าว
ลูกค้าเก็บเก็บไว้ก่อนนะคะยังขาดชูครีมหนึ่งรายการเดี๋ยวจะเรียกอีกรอบหนึ่งนะคะลองดูตรงนี้ไปก่อน
เราได้ แล้ว นี่ ไปเลยนั่ง
โอ้
โอ้โอ
นู่นโต๊ะใหญ่นู่นปะ
ไปดิปะ เดี๋ยวขอถ่ายรูป ตนน่ากินเป็นอะไร ดีไหมอ่ะ
อืมต้องเอาอันนี้ออก
อันนี้ถ้าเราสั่งเครื่องดื่ม เราจะได้เหรียญหนึ่งเหรียญนะคะ ไปบริจาค นี่ ถ้าเราสั่งเครื่องดื่มหนึ่งแก้วเราก็จะได้เหรียญมาหนึ่งเหรียญนะคะ
อันนี้ต้องไปสามแก้ว
ให้เอา ใช่ แล้วก็เอามาหยอดตรงนี้ อ้าว <laughs> ก็เอามาหยอดตรงนี้ ทางร้านจะนำไปบริจาคค่ะ
หนึ่งเหรียญมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทนะคะ มีตรงนี้ด้วย
ใช่ แต่ว่าเรามีแค่สามเหรียญ อืม เหรียญเราหมดแล้ว นี่ไง เป็นประติมากรรม นี่ก่อนกลับ เรามาดูพระอาทิตย์กัน ทุกคน เรามาต่อปิดท้ายด้วย สุกี้นินจาอีกแล้ว งั้นลากันไปก่อนเลยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย